สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือโคมไฟนะครับโคมไฟโลกลอยหรือว่า โลกที่ไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับผมไม่ได้ แสดงมายากลนะครับหรือว่าไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ช่วยนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยโลกอันนี้ครับ กำลังลอยอยู่จริงๆนะครับอันนี้คือกำลังลอยอยู่อย่างแท้จริงไม่ได้มี สลิงไม่ได้มีเอ็นอะไรนะเห็นไหมครับฟึบลอยหมดทุกจุดเลยนะครับอันนี้ลอยหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมมันถึงลอยนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยมันเป็นโคมไฟมันเป็นโคมไฟที่ เอาไว้ประดับห้องประดับบ้านมากกว่าที่จะเป็นโคมไฟที่ สว่างสว่างหนังสือเพราะว่าไฟเขาไม่ได้สว่างครับเขาเน้นความสวยงามเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านนะอย่างผมเนี่ยก็ไว้ในห้องนอนเพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบปิดไฟหมดนะครับแล้วไฟตัวนี้มันตอบโจทย์เพราะมันติดไฟเบาๆนะครับแล้วก็ ก่อนนอนเนี่ยผมก็จะหมุนในนี่ไปหน่อยหนึ่งนะผมก็จับโลกผมก็หมุนชึบอย่างเงี้ย พอเวลามันหมุนแล้วมันไม่มีอะไรที่ไปทำให้เสียดสีนะครับหรือว่าไปขวางมันเนี่ยมันก็จะหมุนอย่างเงี้ยตลอด <laughs> ก็สวยงามดีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนอกจากได้ความสวยงามแล้วเนี่ย โลกนี้เนี่ยเป็นโลกของจริงเลยนะก็คือมันเป็นแผนที่โลกของจริงเลยนะครับสามารถเอาไว้เรียนรู้ได้นะครับว่าประเทศไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็ภูมิประเทศเป็นยังไงขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อะไรเงี้ยนะครับดูได้เดี๋ยวผมเอามาให้ดูใกล้ๆดีกว่า โลกที่ลอยอยู่นี่มันลอยอยู่จริงๆนะครับเนี่ยผมหยิบออกมาแล้วโลกตัวนี้นะครับไม่แตกนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องตกแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับสบายๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูแผนที่โลกนะครับแผนที่โลกของแท้เลยเนี่ยขั้วโลกเหนืออยู่นี่นะครับ Arctic Ocean อยู่นี่นะครับมหาสมุทรอาร์กติกนะตรงนี้ประเทศรัสเซียนะครับลงมาเป็น Republic of China ประเทศจีนนะประเทศไทยอยู่นี่นิดเดียวเอง <laughs> ลงมาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ อันนี้อะไรทวีปแอนตาร์กติกานะครับโอ้ขั้วโลกใต้นะครับเนี่ยสวยงามมากจะเห็นว่าโอ้โหโลกเรานี่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ของมหาสมุทรนะครับสวยงามนะเห็นไหมตรงนี้มีทวีปอเมริกาใต้มีประเทศบราซิลนี่เป็น United States นะครับอเมริกาโอ้โหอันเนี้ยเอาไว้เรียนรู้แผนที่โลกได้เลยนะครับสวยงามนะครับพื้นที่สีเขียวพื้นที่แห้งแล้งอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับ นี่อย่างที่ผมเห็นอย่างที่ผมพูดมาก็คืออันนี้เนี่ยมันลอยได้จริงนะครับสาเหตุที่มันลอยได้ก็คือมันเป็นแม่เหล็กครับอันเนี้ย คือถ้าเกิดเราเอาไปใกล้เกินไปเนี่ยติดหนึบเลยครับเป็นเหล็กนะครับมันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งครับที่สนามแม่เหล็กกับตัวโลกเนี่ย มันจะกลึ่งๆอยู่ก็คือดูดก็ไม่ดูดตกก็ไม่ตกเนี่ยถ้าเกิดอยู่ห่างกันเกินไปมันก็ตกปกตินะครับ มันก็จะมีจุดหนึ่งที่ทำให้ลอยนะผมลองดูนะว่าผมสามารถใช้มือได้เปล่า ผมทำไม่ค่อยได้ครับเพราะผมรู้สึกว่ามือผมหนักก็ทำได้แล้ว นี่มันจะรู้สึกดึงตึกนึงนะครับแล้วเราก็สามารถปล่อยเราก็สามารถหมุนมันได้นิดนึงนะครับเฮ้ยนี่หมุนแรงไปเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดอยู่บนโลกนี้นี่คือแผ่นดินไหวอยู่เนี่ย <laughs> นะครับแล้วก็มีวิธีง่ายๆครับคือภายในกล่องเขาเนี่ยเขาจะให้ไม้นี้มาด้วยครับไม้นี้เนี่ยมันเป็นไม้ที่พอดี กับตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปคั่นระหว่างมันแล้วเราก็สามารถปล่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ในกล่องเนี่ยจะมี โคมไฟ1อันนะครับ โคมตัวนี้อย่างที่บอกคือไม่ได้เน้นสว่างนะครับ ไม่ได้เอาแบบอ่านหนังสืออะไรไม่มีทางได้เลยครับ อันนี้เนี่ยเน้นสวยๆนะครับ ข้างในจะมีแสงสีชมพูสีมันเป็นแสงสีรุ้งนะครับ สวยๆสวยมากอันนี้นะเป็นไฟสีรุ้ง แล้วก็เป็นเม็ด LED นะครับ เป็นเม็ด LED มันกินไฟน้อยมากนะครับ กินไฟแค่1วัตต์นะครับ สามารถเปิดทิ้งไว้ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ให้สายมาด้วยนะครับ นี่เป็นสายที่มีอะแดปเตอร์นะครับ สายที่มีปลั๊กให้อยู่แล้วไปถึงว่าเสียบใช้งานได้เลย แล้วก็ในกล่องนอกจากตัวโคมแล้วก็สายไฟแล้วเนี่ยก็จะให้ ลูกโลกมา1ลูก แล้วก็ให้ไม้นี่นะครับนี่ครับนี่เป็นไม้ค้ำโลกนะครับ <laughs> สมมติถ้าเกิดเราทำไม่เป็นครั้งแรกนะครับ เราแบบทำยังไงก็ไม่ได้ติดตลอด เราสามารถใช้ไม้นี้ช่วยคั่นได้ครับ เราหันตัวด้านขั้วโลกเหนือนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ไม้นี้คั่นไว้ ไม้เนี่ยมันจะพอดีมากครับกับตัวโลกเนี่ย ก็คือถ้าเราปล่อยไม้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับปึ๊บ มันก็จะลอยแล้วครับ อ้าว พลาดเอาใหม่อีกทีนึง อย่างเงี้ยนะฮะ เอ้า ได้แล้ว มันไม่ต้องละเอียดเหมือนที่เมื่อกี้ผมทำเนี่ย มันแค่นี้จบได้แล้ว <laughs> แค่นี้ครับ จบนะครับ แล้วเราก็ปล่อยลอยอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดอย่างผมเนี่ยผมจะชอบให้มันหมุนๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนโลกจริงๆนะครับ โลกเราหมุนจาก ซ้ายไปขวาใช่ไหม เราหมุนไปนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อาจจะเร็วไปหน่อย เดี๋ยวปิดไฟหน่อยดีไหมครับ จะได้ให้เห็น ความสวยงามมันตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าเวลาปิดไฟเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งมืดด้านหนึ่งสว่างไง มันก็จะเหมือนกับแบบกลางวันกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมไปปิดไฟดูดีกว่านะครับ สวยมากเลยเนี่ย นี่นะครับ โอ้เดี๋ยวต้องปิดไฟตรงนี้ด้วยต้องปิดไฟไลฟ์สดของผมด้วย มันจะได้ มืดสนิทจริงๆเนาะ ลองดูสิว่ามืดขนาดไหน เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พอปิดไฟแล้วเนี่ยครับ ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมีแสงสว่างครับ มันดูสวยงามมากเลยอ่ะ แล้วเราก็เห็นโลกหมุนอยู่อย่างเงี้ย ติดไว้ในห้องนอนนะครับ ติดไว้ ใน ห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ย มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สวยนะครับ แล้วที่สำคัญ ราคาไม่แพง เห็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันดูเหมือนกับแบบ มันดูมีมิตินะ ของที่ลอยได้อย่างเงี้ยครับ ก็เพื่อนๆสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ มีวางจำหน่ายแล้วมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะที่ร้านลี้ท่งเม้งของเราเนี่ยครับ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่รับชมสำหรับวันคลิปนี้ สวัสดีครับ